สวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องณ Channel นะครับวันนี้ผมณวัดน้อมศิษย์อาจารย์แจ้นะครับขออนุญาต พาเพื่อนๆนะครับมาพบกับเรื่องราวความอาถรรพ์นะครับ ที่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับในหนังสือเจ้าที่อาถรรพ์เพชรสีลุงนะครับจากสำนักพิมพ์ไพลินนะครับหรือว่าบริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตพาเพื่อนๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ไปพบกับเรื่องราวนะครับ หมอผีเจอดีที่วังจันทร์เกษมนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะครับไป รับฟังกันได้เลยนะครับต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่านะครับจากที่ผมได้ทำการอ่านคร่าวๆแล้วนะครับ เบื้องต้นเลยคือวังนี้นะครับเสด็จพ่อร5นะครับหรือว่ารัชกาลที่5ของเราเนี่ยท่านตั้งใจที่จะสร้างเพื่อที่จะพระราชทานนะครับให้แก่ เสด็จพ่อร6นะครับแล้วก็ ยังไม่ทันได้แล้วเสร็จนะครับเสด็จพ่อท่านก็ได้เสด็จสวรรคตเสียก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับร6ท่านได้ขึ้นครองราชย์แล้วนะครับท่านก็ได้ทำการ จัดสร้างต่อจนแล้วเสร็จนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าในหนังสือที่บันทึกไว้คือ วังนี้นะครับไม่ได้มีความสวยสดงดงามอะไร คือถ้าเปรียบเทียบกับวังเจ้าฟ้าที่อื่นๆแล้ววังนี้ มีความสวยสดงดงามที่น้อยกว่านะครับซึ่งทางหนังสือได้เขียนไว้ว่าอาจจะเป็นเพราะนะครับอาจจะเป็นเพราะ วังนี้ไม่ได้ถูกใช้เป็น ที่สำหรับ ประทับนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับสถานที่อย่างนี้ก็ได้ถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นหลายอย่างนะครับหนึ่งในนั้นเลยนะครับได้ถูกแปรเปลี่ยนให้เป็น โรงพยาบาลครับเพื่อนๆวังจันทร์เกษมนะครับ ประมาณรัชกาลที่8นะครับ วังนี้ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็น โรงพยาบาลนะครับซึ่งเพื่อนๆ ลองนึกภาพนะว่าโรงพยาบาลนะครับ จะต้องเกิดเรื่องราวอะไรบ้างนะครับที่แน่ๆเลยเกิดแก่เจ็บตายแน่นอนนะครับ ก็คือใช้เป็นโรงพยาบาลของเหล่าข้าราชการต่างๆนะครับ อันนี้เลยเป็นที่มาของคำว่าห้องเก็บพระศพนะครับหรือว่าห้องดับจิตนะครับซึ่งตอนหลังห้องนี้เพื่อนๆ คือต้องบอกว่า ภายหลังจากที่เป็นห้องเก็บพระศพเป็นห้องดับจิตแล้วนะครับ ห้องนี้ถูกแปรเปลี่ยนมาเป็นห้องรัฐมนตรีเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับถูกแปรเปลี่ยนมาเป็นห้องรัฐมนตรีคือในตอนนั้นนะครับรัฐมนตรีในอดีตเนี่ย พลเอกเทียนชัยนะครับหรือว่าพลเอกมานะนะครับหรือว่า รวมทั้งสัมพันธ์ทองสมัครนะครับ ได้ชื่อคือ ท่านสัมพันธ์ทองสมัครเนี่ยนะครับได้ชื่อว่าเป็นหมอผีนะ แต่หมอผีก็ยังเจอดีที่วังนี้นะครับเพื่อนๆ คือเรื่องเล่าเนี่ยนะครับบอกกันว่าที่วังจันทร์เกษมในสมัยนั้นนะครับ คือตอนกลางวันจะมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับต้นไม้เนี่ยในตอนกลางวันก็ให้ความร่มเงาดูร่มรื่นจริงเพื่อนๆ แต่พอตกกลางคืนนะครับมันกลับกลายเป็นความขรึมความขลังของสถานที่นะครับ คือหลายท่านพูดตรงกันว่ามันมีบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ด้วยคำพูดนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศที่ทำให้ชวนรู้สึกวิเวกวังเวงหรือว่าใครที่ได้สัมผัสบรรยากาศหลังสิ้นแสงอาทิตย์ของที่นี่นะครับจะบอกเป็นคำเดียวกันว่ามันจะมีความเย็นเยือกของสถานที่นะครับ เย็นเยือกรวดเร็วกว่าที่อื่นจะรู้สึกและสัมผัสได้นะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ กระทั่งในประมาณต้นปีพ.ศ. 2482 นะครับในสมัยนั้นมีจอมพลแปลกพิบูลสงครามนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เห็นชอบให้ย้ายกระทรวงธรรมการมาอยู่ที่วังจันทร์เกษมนะครับซึ่งในขณะนั้นถูกใช้เปิดเป็นโรงเรียนการเรือนนะครับเป็นโรงเรียนการเรือนใช้งบประมาณหลายหมื่นบาทนะครับในการที่จะสร้างแล้วก็ทำให้สวยงามเพื่อใช้งานได้นะครับ ผมจะขอหยิบยกเรื่องราวมาที่เรื่องเล่าต่างๆเลยนะเพื่อนๆนะครับเป็นเรื่องเล่าถึงความอาถรรพ์ของสถานที่แห่งนี้นะครับรายละเอียดปลีกย่อยอย่างอื่นขอผ่านไปก่อนนะครับ คือจะมีผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำกระทรวงท่านหนึ่งนะครับได้เล่าว่าเพราะสถานที่แห่งนี้เคยเป็นวังเก่ามาก่อน จึงมีเรื่องเล่าต่อๆกันมากมาย อย่างเช่น เคยถูกใช้เป็นที่ตั้งโรงพยาบาลและมีวิญญาณสถิตอยู่ หรือว่าบางท่านที่เคยได้พบวิญญาณนะครับก็ได้สันนิษฐานว่าเป็นคนเก่าคนแก่ซึ่งเคยอาศัยอยู่ที่นี่ จึงมาปรากฏร่างให้เห็นได้บ่อยๆนะครับ คนที่พบเจอเนี่ยบอกว่าจะมีทั้งเด็กผู้ชายผมจุก หรือไม่ก็ผู้หญิงสาวในชุดไทยโบราณ หรือแม้กระทั่งชายฉกรรจ์ในชุดนักรบอยู่ที่นี่นะเพื่อนๆที่วังจันทร์เกษมนะครับต้องบอกก่อนว่าผมนี่อ่านไปก็ขนลุกไปนะเพื่อนๆนะครับคือเรื่องราวเนี่ยมีความอาถรรพ์ซับซ้อนอยู่ ด้วยจะเป็นสถานที่แล้วก็การใช้งานต่างๆนะครับ ยังเล่ากันต่ออีกว่านะครับในสมัยก่อนที่นี่ผีดุมาก จนข้าราชการที่มานอนเฝ้าเวรตึกเนี่ยนะไม่กล้าที่จะนอนที่อาคารราชวัลลภนะต้องไปนอนที่ป้อมยามหน้าประตูนะครับยามที่มาเฝ้านะเพื่อนๆคือไม่สามารถนอนได้ครับต้องหนีไปนอนที่ป้อมยามหน้าประตู ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอาคารของกรมอาชีวศึกษาในปัจจุบันนะครับ ว่ากันว่าบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งโลงเก็บร่างของผู้เสียชีวิต หรือที่เรียกกันว่า ประตูผีครับเพื่อนๆประตูผี เป็นช่องทางขนย้ายร่าง ศพต่างๆนะครับออกจากรั้ววังนะครับ ปัจจุบันช่องประตูที่ว่านี้นะครับถูกปิดตายห้ามเข้าออกโดยเด็ดขาดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดนะเพื่อนๆนะครับแต่ที่แน่ๆคือถูกปิดตายไม่ให้เข้าออกนะครับ เอกสารสำคัญที่ระบุว่าที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลนะครับปรากฏอยู่ในหนังสือพระราชวังนะครับและวังในกรุงเทพโดยหม่อมหลวงแน่งน้อยเกษมศรีนะครับท่านได้เขียนไว้นะครับก็ยืนยันชัดเจนนะครับ ว่าที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลนะครับไม่ได้เล่าสืบต่อกันแบบ ไม่รู้เรื่องรู้ราวแน่นอนนะครับ และนะฮะยังมีเรื่องเล่าอยู่ว่านะครับ ที่มักจะพูดกันนะครับก็คือ ระหว่างการก่อสร้างตึกนะครับสร้างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาของเอกชนนะครับมีการขุดพบหัวกะโหลกนะครับแล้วก็พบไหบรรจุกระดูกขณะที่สร้างตึก12ชั้นของสำนักงานด้วยนะครับโหยเพื่อนๆลองนึกดูนะครับขุดพบหัวกะโหลกนะครับแล้วก็พบไหบรรจุกระดูก นะครับก็คือเรื่องนี้เล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโดยไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนนะครับแต่ก็ นะครับเป็นการเล่ากันปากต่อปากมานะครับเขียนไว้ในหนังสือผมก็มาเล่าต่อให้เพื่อนๆนะครับ ในขณะที่อีกเรื่องเล่าหนึ่งยังมีอีกนะครับเพื่อนๆนะครับก็เล่าว่านะครับบริเวณชั้น2ของอาคารราชวัลลภนะครับเคยมีหุ่นผู้หญิงขนาดเท่าคนจริง แต่งกายในชุดไทยแบบต่างๆประดับอยู่ โอ้โห ขนาดเท่าคนจริง แต่งกายชุดไทย ตั้งประดับอยู่บนชั้น2โดยหุ่นดังกล่าวนั้นเป็นตัวละครจากบทละครเรื่องต่างๆที่ร.6ท่านทรงประพันธ์ไว้ เป็นหุ่นที่กรมศิลปากรสร้างถวายขึ้นในสมัยที่อาจารย์ยุพาอุดมศักดิ์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ ท่านเล่าว่านะ เวลานั่งทำงานที่โต๊ะ ซึ่งลายล้อมไปด้วยหุ่น รู้สึกเหมือนมีใครมายืนจ้องอยู่ตลอดเวลา จนในที่สุดอาจารย์ยุพาก็ให้เก็บหุ่นไปไว้ที่กรมศิลปากร คือไม่สามารถอยู่ได้นะเพื่อนๆขณะอาจารย์ยุพาเข้าไปนั่งทำงาน ก็ยังไม่สามารถอยู่ได้นะครับ สมัยที่ท่านสัมพันธ์ทองสมัครเป็นรัฐมนตรีว่าการนะวันแรกที่เข้ารับตำแหน่ง ท่านก็เปรยกับข้าราชการว่า ล่ำลือกันว่าที่นี่ผีดุ ผมเป็นหมอผีจะมาปราบผี หลังจากที่ท่านพูดแบบนั้นนะครับหลังจากนั้นท่านก็นั่งทำงานในห้องที่อาจารย์ยุพาเคยนั่ง แต่พอผ่านไปไม่นานเพื่อนๆนะครับ ท่านก็ได้ทำการนิมนต์พระมาสวดที่ห้องทำงาน โดยที่ท่านไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เล่ากันมาคืออะไร ทั้งเสียงเดิน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ทั้งเสียงน้ำเปิดเอง ทั้งที่ประตูก็ปิด ประตูหน้าต่างเปิดปิดเอง บางครั้งถ้าทำงานตอนค่ำๆก็จะได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีไทยที่ไพเราะมาก ดังแว่วมาตลอด เรียกว่าได้ยินกันจนชิน นี่คือเรื่องที่ ท่านสัมพันธ์ทองสมัครซึ่งเป็นหมอผี ได้เจอดีกับสถานที่แห่งนี้ครับเพื่อนๆ บริเวณห้องที่ล่ำลือกันว่ามีเรื่องแปลกๆตอนที่เกิดขึ้นนั้นปัจจุบันเป็นห้องทำงานของรัฐมนตรี ช่วยว่าการทั้งสองท่าน ขณะที่ห้องซึ่งอยู่ติดๆกันในตอนนั้นในสมัยก่อนเล่ากันว่า แรงถึงกับนั่งทำงานกันไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใน วังจันทร์เกษม ซึ่งปัจจุบันเป็นห้องคณะที่ปรึกษา แม้ตอนนี้จะได้ยินเรื่องเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นน้อยลงแต่สิ่งที่ทราบกันดีและยึดถือกันมานานสำหรับผู้ที่ทำงานกันที่นี่ก็คือ ถ้าไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ เพราะที่นี่ใครท้าเจอดีทุกคน ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นเรื่องเล่าวังจันทร์เกษม บางส่วนจากหนังสือ สำนักพิมพ์ไพลิน เจ้าที่อาถรรพ์เพชรสีรุ้งนะครับก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องณ Channel ผมจะพยายามพัฒนาฝีมือนะครับแล้วก็นำเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆหรือเรื่องราวสาระที่น่ารู้ต่างๆมาฝากกับเพื่อนๆอยู่เสมอ วันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ